มาชมตลาดเสื้อผ้ากันจ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะ เสื้อผ้ามือสอง ตัวละ60 บาทตามเยอะแยะ อันนี้เป็นของใหม่นะนี่ ของใหม่ข้างนี้ ใหม่สด ใหม่ๆสดๆเลยจ้า ไปดูกันเลยพี่น้อง โอ้ ตลาด อันนี้เป็นตลาดเสื้อผ้า อันนี้ก็ตลาดเสื้อผ้าจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับข้าวบัดนี้ ตลาดนี่ โอ้ ยาทาเล็บ ยาทาเล็บก็มีเด้อจ้า อันนี้รองเท้า รองเท้าก็เยอะแยะเลย ข้างนี้ก็รองเท้าเหมือนกัน สนใจคู่ไหนทักมาจ้า ทักมา เดี๋ยวเอาไปให้เด้อ ถ้าใครทักมา <laughs> ตอนที่อยู่เด้อ ตอนที่อยู่ตลาดนี่เด้อ ถ้าไม่อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ซื้อเด้อ ถ้าออกจากตลาดไปแล้ว โอ้โห เสื้อสวยงามมาก อือหือ เสื้อสวยงาม โอ้ เสื้อสวย อันนี้มีแต่เสื้อผ้าเยอะเลย ราคาถูกๆทั้งนั้น เยอะแยะเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นชุดชั้นใน ชั้นนอก ชั้นใน ของชายของหญิงมีหมด ชมไปจ้าพี่น้อง ตลาดเสื้อผ้า โอ้ เสื้อตัวนี้สวย สวยแต่ใส่ไม่ได้อะสิ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าคนมีอายุ เสื้อผ้าผู้สูงอายุ เหมาะกับวัยไผน้อ สูงอายุนี่เหมาะกับวัยอัน 40 50 จ้า อันนี้จะเป็นเครื่องเสริมสวยเนาะ เครื่องสำอาง บ้านข่อยว่าเครื่องสำอางเนาะ ทาหน้าทาผิวทาตัว เขียนคิ้วเขียนปากได้หมด นี่ นี่ สวยไหมคะ โอ้ เสื้อผ้าตรงนี้สวย เยอะแยะเลย ตลาดกาฬสินธุ์อีกแล้วจ้า ทุ่งนาทองจ้า ทุ่งนาทอง เสื้อผ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ คนอ้วนใส่ได้ไหมเนี่ย จะเป็นเสื้อผ้า